กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อ มาเจอกันอีกแล้ว ช่องพรพระคือชาแนลพี่น้องมื้อนี้มากินส้มตำร้าน
10 บาทก็ 20
ต๊ะติ่งโหน่งเนาะพี่น้องเนาะร้านอันเทยตำยำแซ่บนัวพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใดตามมาเลยพี่น้อง พี่น้องแม่ค้างามบ่พี่น้อง
สวัสดี
นี่ล่ะร้านลูกสาวร้านลูกสาว มีของกินหลายอย่างพี่น้อง นี่แนวกินเนาะสิมีปิ้งไก่พี่น้อง มีปิ้งไก่ มีปลาดุกย่าง เพิ่นก็สิมีลูกค้าเนาะขออนุญาตลูกค้าเด้อ ก็สิสั่งเพิ่นสั่งตำมั่วพี่น้อง สั่งตำมั่วเนาะ สั่งตำมั่ว นี่พี่น้องพามาเบิ่งนี่เนาะ ร้าน มีไก่ย่างพี่น้องไก่ย่างแล้วก็ ตำมั่ว นี่เนาะว่า มากินอยู่นี่ล่ะพี่น้องมากินอยู่ร้านเพิ่นนี่ล่ะ เบิ่งมาเบิ่งเพิ่นตำพี่น้อง เบิ่งแม่ค้าตำ
แม่นว่าน น้ำมันเบิด
แม่ค้ากำลังตำพี่น้องแม่ค้ากำลังตำลูกสาวกำลังตำ ใส่เข้าไปลูกใส่เข้าไปโยกเข้าไป นางกำลังปรุงนะพี่น้อง มันเป็นทรงมั่วๆเป็นทรงอันนี้ นะพี่น้อง มื้อนี้มากิน อยู่นี่ไปแต่อัน เป็นหญิงแสนแลนลงทงก็เลยว่ามารีวิวร้านลูกสาวนำแหน่ ว่า จะได้ออกกัน YouTube <laughs> เป็นจั่งใดลูกค้าหลายบ่มื้อนี้ ฮะ
พอมีอยู่จ้าเรื่อยๆมื้อนี้
เออ
คนบ่ทันตื่นคนขึ้นลอยกระทง
เออ เออ ฝากร้านแหน่เด้อพี่น้อง นี่ร้านส้ม
ร้านเธอตำยำค่ะข้างเซเว่นพระคือนะคะ
เออ เออ ว่าไป ว่าไปสาธยายไปใส่อิหยังแหน่
ใส่ปลาร้าค่ะ2 ช้อนปลาร้าสูตร
เออ
ของร้านเองค่ะ
สูตรเฉพาะตัวค่ะ นี่พี่น้อง
ใส่ปลาร้าค่ะ
อุ๊ย อันนี้เราสั่งตำมั่วนะพี่น้องตำบักหุ่งเพิ่นเนี่ยเห็นบ่เพิ่นอันฝานไว้กรอบๆพี่น้องบักหุ่ง นางกำลังตำโอ๊ย ก็ใส่อัน ไอ้เนาะเครื่องเคียงพี่น้องใส่เครื่องเนาะ มีอิหยังแหน่มีบักหอย
มีหอย มีหมูยอค่ะ
มีหมูยอ
มีหน่อไม้
แล้วก็หน่อไม้พี่น้อง
มีผักดอง
ผักดองเนาะ
แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ
ถั่วฝักยาว
นี่คือตำมั่วของทางร้านนะคะ
อันนี้สูตรเฉพาะร้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แต่ละร้านก็สิเฮ็ด
ไม่เหมือนกันค่ะตำมั่วแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะคะ
บ่คือกัน
แต่อร่อยเหมือนกัน
แต่แซ่บคือกัน แต่ละร้านก็สิเฮ็ดบ่คือกันพี่น้อง นี่ล่ะก็สิ
ขนมจีนหมดไปแล้ว5 โลค่ะวันนี้
ใช่ไหม ขนมจีนหมดไปแล้ว5 กิโล
โลที่
ซ้ำ
6กำลังจะเริ่มค่ะ
นี่ล่ะพี่น้อง สูตรไผสูตรมัน เนาะ สูตรใครสูตรมัน อันนี้สูตรร้านต๊ะติ่งโหน่งพี่น้อง
ยั่วค่ะ
ยั่วๆแซ่บๆรสจะจ้าน เบิ่งพี่น้อง เบิ่งสีตำบักหุ่งเปียก เบิ่งในครกพี่น้อง เบ้ยพุ่นน่ะ แต่แซ่บยั่วๆพี่น้องยั่วๆหอยตัวใหญ่ๆเนาะ
หอยตัวใหญ่ๆค่ะ
พุ่น ปื๊ดแต่แซ่บ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อ มาพี่น้องมากินส้มตำกัน มากินมื้อนี้มากินร้านนั้นลูกสาวนะพี่น้อง ร้านเคยตำยำยั่วเนาะ ร้านต๊ะติ่งโหน่งพี่น้องอยู่ข้างเซเว่นเด้อ มาผู้ใดสนใจก็มาเด้อพี่น้อง หม้องนี้ล่ะ แซ่บๆมื้อนี้เราสั่งตำมั่วนะพี่น้องเนาะ สั่งตำมั่ว แล้วก็สิมีปลาดุกเด้อพี่น้อง ปลาดุกย่าง สูตรเฉพาะร้านเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่ แซ่บๆหอมๆ มากินนำกันพี่น้องทั้งข้าวเหนียวนำเนาะ ข้าวเหนียวนำ เราสิมีข้าวเหนียวพร้อมนะพี่น้องแซ่บๆ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มา ต้องขอขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ทั้งต่างประเทศแล้วก็ ในประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำกัน เป็นใดพี่น้อง มื้อคืนไปลอยกระทงทางใดแหน่ มีไผไปลอยกระทงทางใดแหน่พี่น้อง ม่วนบ่ ไปลอยกระทง ลองว่าแม่น้อง
ต้มแบบหอยก็แป๊บนึง หอย
มาแต่เนาะเจ้าของร้าน มาพี่น้องมากินนำกันแบบ ยั่วๆพี่น้องมา แซ่บแท้พี่น้อง แซ่บแซ่บอีหลี มันลองแล้วจะติดใจพี่น้อง ยั่ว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 จ้า พิกัดหน้าเซเว่นบ้านพระคือนะพี่น้องนะร้าน เซเว่นบ้านพระคือนะคะ มากินนำกัน มีทุกตำเด้อพี่น้อง มีทุกตำนะคะ ลูกค้าโทรหาบัดนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย มา ตำว่า ฉันลืมชื่อ มาพี่น้องมากินนำกัน แซ่บพี่น้อง น้ำปลาร้าแซ่บ มาพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกแซ่บๆ ตะวันนะ ได้ยินนะบ่ มากินนำกัน มาพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้อง เมื่อกี้กินบ่แล้วเด้อพี่น้อง <laughs> พอดีอันลูกค้าเข้าร้านก็เลยได้ห่อมากินอยู่บ้านพี่น้อง บ่ได้กินอยู่ร้านล่ะ ตอนนี้ลูกค้าโทรเข้ามา ไปเอาแมวเข้ามาพี่น้อง มันฮ้อง แมว แมวฮ้อง มากินนำกันนะพี่น้องเด้อ ยาขาวหมดปากไปพี่น้อง <coughs> จะมากินข้าวคือใส่แว่นตา พี่น้อง มามามากินนำกันตำมั่ว จังใดก็ต้องขอขอบคุณเนาะจังใดก็ต้องขอขอบคุณ FC เก่าเนาะพี่น้องเนาะทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ จังใดก็ฝากช่องพรพระคือนำแน่เด้อพี่น้องเด้อช่องพรพระคือชาแนลเนาะ อันเป็นอันช่องน้องใหม่ดอกพี่น้อง ยังบ่ผ่านกฎเนาะ ยังอัน หา ซับสไครจากพี่จากน้องที่เขามาเบิ่งนั่นละจังใดก็ซอยอันกด Subscribe ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้นำแน่กด Subscribe กดแชร์ ให้นำแน่กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป พี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้สิได้อำลาพาจากกันเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไป อยากให้เฮ็ดคอนเทนต์อีหยัง กับคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้อง